นะศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
ศาลเนี่ยอาจจะ ดูนี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรนะทุกคนฝั่งนี้เนาะเพราะไฟไม่ถึงนะทุกคนแต่ฝั่งนี้ก็มืดอยู่วันนี้เรามีไฟมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอโชคกับองค์แม่ตะเคียนนะ ไปดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะทุกคน
ไปได้ส่องไฟนะ เดี๋ยวเปิดต้องระวังหมาเข้าเลยนะ
มันเข้าไม่เท่าไหร่ มันเข้าก็มันออกแก ไปข้างล่างไปข้างล่างไป อย่ามาขโมยรองเท้ากูไปแล้วกัน นี่กระจก
ศาลเจ้าแม่อ่ะถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหยิบน้ำแดงให้แม่ก่อน ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับวัดบ้านเก่าจุดธูปจุดธูปไว้รอเลยก็ได้นะ
วัดสามพระยา
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับวัดสามพระยา นี่พาทุกท่านมาขอโชคตอนดึกเลยนะ นี่นะครับ ดับไฟละฟืบ เดี๋ยวผมลงไปหยิบ น้ำแดงก่อนนะ
อ้าว ดึงสูงได้ป่ะพี่บอก
เอสดูที่ไฟมันแยงกล้องไออองเอสป่ะ
ใช่
อย่างนี้ได้ไหม
เหมือนกัน
ได้ใช่ไหม
อืม
ทุกคนเดี๋ยวเราพามาขอโชคที่นี่นะครับก็เป็นองค์แม่ตะเคียน แม่ตะเคียนทองวัดสามพระยานะครับเดี๋ยวเรามาจุดธูป ไหว้ ชุดเดียวพอนะ
อืม
พี่บงกำลังจุดธูปนะครับเพื่อบูชาแม่ตะเคียนเนาะ
ติด พี่เพชรนั่งนี้
น้ำแดงมาฝากแม่สาธุสาธุแม่เนาะ จะท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชาจะมาราชาสัพพะสเนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะพี่บอกกล่าวแม่ตะเคียนเลย
วันนี้พวกเรานะคะก็ขอโชคขอลาภหวังว่า อ่ะ เอฟ ซี จะได้เห็นเลขกับพวกเราในรอบวันที่หนึ่ง
พฤศจิ
พฤศจิกาหนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะขอให้คนได้รับโชคขอให้เห็นเลขจากอ่าขอนแม่ตะเคียนตรงนี้ด้วยนะครับสาธุปังปังสามตัวตรงๆทุกคนเด้อ
อ่ะทูบมงทูบมงคล
นี่เราทำตามที่ทุกคนบอกนะทุกคนบอกว่าไปที่ไหนก็ขอให้จุดแล้วกันบอกกันเราก็จุดให้แล้วกัน
นะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง
แล้วก็เดินมา
วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย เอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมณิมาลาภะลาภา จงมาหาข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ข้าพเจ้าทุกๆคนด้วยเถอะสาธุ
สาธุสาธุปังปังสามตัวตรงสาธุ ปังเอ้ยแม่ ปังเอ้ย สาธุสาธุ เอาตรงไหน อ่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคอยู่ที่วัดบ้านเก่า
วัดสามพระยา
วัดสามพระยานะครับ ตำบลไทรโยคอำเภอ
สามพระยานี่ไทรโยคหรือว่าตัวเมืองอยู่
อำเภอเมือง
สามพระยาตัวเมืองอยู่อ๋อ
ที่พามาขอโชคที่นี่ทุกคนจะดูกันนะว่าตรงไหนเหมาะในการขอโชคขอลาภและจุดเก่าพี่เอสที่เดิมไหมเนี่ย ที่เดิมเลยเหมาะมากทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไร
มันตัวอะไรวิ่ง
อืมเหมือนตัวอะไรวิ่ง
พี่เอสหาอะไรมาหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ คนเดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ก่อนแต่เมื่อกี้ตรงนี้มีเสียงอะไรไม่รู้นะทุกคน อันนี้ก่อนทุกคนนะ ตัวเลย อืมพี่เล็ก
มันหกสี่นะ
มองไม่ได้ นี่
เลขหกกับเลขสี่นะครับหกสี่
สามเม็ดนี่เลขอะไร มันเป็นขี้อะไรเนี่ยสามเม็ดเนี่ย เห็นป่ะ แต่มันเป็นเลขอะไรนะ
นี่เป็นหกเป็นสี่แล้วนี่เป็นหนึ่งนะครับนี่หกสี่หนึ่ง
ลองลงแค่ เอ๊ะ เอ๊ะกล้าเปิดป่ะ มีอะไรนี้ป่ะ เราโชคกับขอนแม่ตะเคียนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวจะขอโชคกับแม่ตะเคียนตรงนี้ดูนะทุกคนนะ
นี่ไงเป็นเลขอันนี้ เป็นหกกับสี่นี่
เฮ้ย
หกกับสี่เห็นไหม
มียางไหม ดูที่มียางไหม ยาง
ทำอะไร
มัดขาเลย ยืนตรงไหนได้ล่ะพี่ฮะ เอาตรงนี้นะเนี่ย จะยืนยังไงได้ ทุกคนก่อนเราลงเนี่ยจริงๆเรา มันมีเลขหกอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะสาธุแม่
หกกับสี่
เห็นหก เห็นหกตัวหนึ่งแหละอยู่ตรงนี้
หก แล้วก็ข้างบนเป็นสี่ด้วยนะ
อืม เนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยนะเพราะว่าตรงด้านหลังนี้จะเป็นขอนนะทุกคนเราก็จะขอโชคจากตรงนี้เลยนะครับ หวังว่าจะได้รับโชคเนาะทุกคน แกะ ขอโทษขออภัยนะแม่นะสาธุสาธุลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อ สาธุปังปัง วันนี้มาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะขอให้ได้เห็น เลขปังๆเด้อ ปังนะแม่นะสาธุสาธุ หนึ่ง สอง สาม มีเลขไหม อืมตกใจมัน อันนี้หกเปล่า นี่สองป่ะ มีไหม เห็นเลขอะไรบ้างไหมทุกคน เห็นเหมือนตรงนี้เหมือนกันนะทุกคนเหมือนเลขเหมือนเลขเจ็ดสามหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเลขสามเหมือนกัน นี่เลขเจ็ดนี่เลขสามป่ะ เสียงอะไร
เสียงรถคว่ำ
เหรอ
อืม
มันมันบีบแตรกันอะ
อืม
เห็นไหมตรงๆเห็นไหม
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เหมือนรูปหน้าคน
เป็นรูปหน้าเหรอ
อืม
มีตาแบบนี้เหรอ
อืม
แล้วหัวเห็นไหม ทุกคนลองสังเกตด้วยกันนะทุกคนว่ามันเป็นเลขอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เห็นไหมทุกคน
ศูนย์เจ็ด อ๋อ นี่ไงเก้าศูนย์อะไรเนี่ยนี่นี่ นี่ไปดูดูกล้อง นี่ไง นี่เก้าเก้าหรือสองรู้เนี่ย
เออ
เนี่ยศูนย์ เก้าศูนย์แล้วอะไรเนี่ยศูนย์
ยังไม่ชัดตาเลยเนาะ กล้องพี่ก็ลายตาดีนะ <laughs> มองเห็นได้ไง
นี่ไงเก้า ใช่
เอสมองบอกเก้า
เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก
อ๋อ อันนี้เป็นเลขเก้าใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม่
ใช
นี่ศูนย์
เก้า นี่ศูนย์
แล้วตัวนี้ล่ะ
ก็ถ้าเอาเอาตัวหม่นๆจะเป็นหกถ้าเอาตัวเรียวๆจะเป็นเจ็ด
นี่เลขหก
ใช่ แต่ถ้าเอาตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ็ดไปเลย
เก้าศูนย์หก
ใช่เก้าศูนย์หก
แต่ตอนแรกอะมองตรงนี้มันเลขหนึ่งอยู่นะ หนึ่ง
อืม
หนึ่งหกเหรอ ออกไปแล้วอีก
ใช่
หนึ่งหกก็ออกไปแล้ว หรือพี่จะมองว่าตัวนี้เป็นเลขเก้า ตัวนี้เลขศูนย์เลย
ใช่ ใช่
ตัวนี้เลขหกเนี่ยเหรอ
ใช่หกแล้วต้องแล้วก็ไม่หกก็เจ็ดอ่ะ เพราะถ้าเจ็ดคือเป็นเลข เลขเลขขีดยาวๆอ่ะ
อ๋อ แต่ถ้ามันมองแบบนี้มันตัวนี้เป็นศูนย์ใหญ่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่เป็นศูนย์มีรูตรงกลางอ่ะเก้า
นี่เก้าศูนย์ตัวนี้เป็นเลขหกอย่างเงี้ย
ศูนย์ ใช่
ได้ไหมทุกคน
เก้าศูนย์หกหรือไม่ก็เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะ เพราะว่าตรงนั้นจะมีเหมือนขีดขีดเรียวๆเป็นเจ็ดอีกตัวหนึ่ง
ลงหน่อยได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
เห็นไหม ถ้าไม่เห็นจะลงจะฉีดน้ำอบพระเข้าไปอีก มันมีเลขอะไรเพิ่มขึ้นมา เออเลขหกขึ้นมาชัดเลยเอ็ดตัวกลางเห็นไหม
อืม
ตัวเนี้ยเป็นเลขหกเลยนี่ตัวเนี้ยขึ้นมาเป็นเลขหก
ใช่หกชัด ผมก็เก้าศูนย์หกอ่ะผมยักษ์ต่ำแล้ววันเนี้ย
ตัวนี้มันเลขแปดในกล้องอ่ะเนี่ยวนแบบนี้แปดอันนี้หก ตัวกลางก็เลขอะไรก่อน แปดหกอะไรสักอย่าง พี่เล็กเห็นไหม เหมือนแปดแปดหกเหรอ เออแปดแปดหก เขียนเลยดีกว่า ชัดหรือเปล่าไม่รู้ลองดู ตัวนี้ทุกคนผมเห็นเลขแปด เนี่ย เลขแปด แบบนี้ แล้วตัวนี้ก็เลขแปด นี่แบบนี้ แล้วตัวนี้เป็นเลขหก เป็นแบบนี้เลย แปดแปดหก ไม่รู้นะว่าชัดทุกคนไหม
แปดศูนย์แปดหก
แปดศูนย์แปดหกอ่ะ นี่แต่แต่ตัวนี้
ใช่ชัด
แต่ตัวนี้เห็นเหมือนเหมือนเก้าศูนย์นะ เนี่ยศูนย์ตัวนี้เลขเก้าแต่เลขแปด แปดแปดหกเนี่ยนี่ก็ชัดเหมือนกันทุกคน เอาไหม แต่ตอนแรกก็เห็นตรงข้างบนอ่ะเมื่อกี้เห็นตรงนี้เป็นเลขหกว่าตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ตอนแรกอ่ะตัวนี้เลขหกอยู่ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้ามา
แม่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  ออกแล้วนะพี่
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
หนึ่งหกออกแล้ว
ใช่ก็หนึ่งสี่เนาะ ลองดู สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเก้าอ่ะ เก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ลองดูนะเพื่อนๆ ธูปมงคลวันนี้นะครับเนี่ย
แปดหกมาแน่ เฮ้ยแปดแปดหกสี่หรือเปล่าวะเนี่ย นี่เหมือนแปดเลย เฮ้ยทุกคนตอนนี้ มองเห็นไหม ตอนแรกอะที่ผมบอกผมเห็นตรงนี้เป็นเลขหกอะทุกคนเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นเลขหกอะแต่ตัวนี้มันเหมือนแปดเหมือนกันนี่ทุกคนเหมือนแปดลงมานี่ แปดหกอันนี้เป็นเลขสี่เลยนี้ แปดหกสี่ เออ เหมือนกัน เฮ้ย อ่ะเห็นอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พอแล้วมั้งเนาะเลขเยอะแล้วอะ นี่ตัวนี้เลข
ครับสำหรับเลขขององค์เจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดสามพระยาได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับเป็นคนใหม่คนสำเร็จแล้วก็มาดูออง ขอท่านรับชมในงวดนี้นะครับโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ